ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับทุกวันนี้ก็ทำละครอยู่
ค่ะ
ก็
มองเห็นไหมน่ะ
มันก็จะมีบางบทที่มันโดนบ้างบางบางบทที่ไม่โดนบ้างก็แล้วแต่เรามีหน้าที่ทำ
บทที่มันโดนคือ
เรามีหน้าที่ทำเราก็ทำไป
นะคะ
เออ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคนคนมันช่วงนี้เนี่ย คนมาค่อนข้างเยอะก็เพราะว่าช่วงนี้เล่นเป็นกระเทย
ค่ะ อ่าใช่
ก็แปลกนะก่อนหน้านี้ก็มีเล่นกระเทยแต่ว่ามันเป็นของอีกช่องหนึ่ง
ค่ะ อ่านะคะ
มันก็เลยไม่ค่อยแรง
แล้วเห็นเล่นเป็นกระเทยพี่เกิดสงสัยเหมือนกันขนาดคุณแม่หนูยังฝากถามเลยว่าเล่นมากๆเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า
ฮะ ก็ณเดชน์ก็เป็นด้วย
เป็น
เชื่อไหมล่ะ
จริงเหรอ
บ้าแล้ว
<laughs>
ถ้าพี่เป็นกระเทยนี่ไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะไม่ถนัด
พี่ พี่พี่เคยพี่พี่พี่เคยแต่งหญิงแล้วแล้วพี่รับตัวเองไม่ได้
อ๋อนะคะ
พี่เหมือนฆาตกรมาก
ค่ะ
หลังจากวันนั้นพี่ก็รู้ตัวเองว่าพี่ไม่เหมาะจริง
ค่ะแต่แอบมีใจใช่ไหมคะ
แอบมีจะอื้ออันนี้จะให้เป็นให้ได้
<laughs> อ่ะก็พอถามอานานหนึ่งหนึ่ง
เอ้า แต่เล่นมาหลายๆเรื่องก็ชักเคลิ้มอ่ะ
เนอะมาใช่ไหมเพราะเนียนมากๆพี่เกิด
ใช่ เฮ้ยนี่
<laughs>
นี่พยายามจะดึงเอาตัวตนพี่ออกมา
อ่ะใครว่าพี่เกิดเล่นสมจริงมั่งอ่านะคะอ่าโอ้โหยกโหนดโหนดเป็นไงเป็นไงเห็นไหมเชื่อเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ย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 
<laughs> อันเลี้ยวเลี้ยว
เผลอไม่ได้นี่นิ้วก้อยเนี่ย
นะคะแหมจะดีดอยู่เรื่อยเลย
ไม่เป็น
ไม่เป็นใช
แต่บางทีก็ไม่แน่นะฮะคนเราเนี่ยมันก็กลับเป็นตอนแก่ได้
่ อ๋อนะคะอันนี้ติดตามกันต่อไป
เฮ้ย
<laughs> ไม่เป็นแน่นอนยืนยันเลยค่ะนะคะพี่เกิดเราไม่ได้เป็น
เฮ้ยแต่
ต้องให้พี่อ้อมมายืนยัน
ฮะ
เออใช่ไหม
อ้อมก็จะเห็นพี่ในภาพของแมนอยู่แล้ว
อ่านะแน่นอน
เขาจะเห็นพี่เป็นไอ้บ้านน้องเลยน้อง
<laughs>